สวัสดีครับ ชุดนี้นะครับเป็นชุด test Fanuc เป็นรุ่น ยี่สิบเอ็ด ไอ MB นะครับ แต่ว่าข้างหน้าเขียน สิบแปด ไอ ที บี เฉยๆนะครับ เป็นแค่ cover มัน ตัวนี้ test ได้ฟังก์ชันเหมือนเครื่องเลยนะครับ ก็คือมี มีโหมดนะครับ มี Start Stop Emer มี feed มีเลือกแกน มี Handle มีคีย์บอร์ด แล้วก็มี Drive Power Supply Spindle Servo สองแกน หนึ่งแกนนะครับ แล้วก็มอเตอร์ Spindle ครับ ลูกใหญ่เลยครับ แล้วก็ Motor Servo สามลูก X Y Z นะครับ ดูโปรแกรมครับ นี่ ดูโหลดครับ ชุดนี้ขายนะครับ ทั้งเส้นเลย ทั้งตู้ ทั้งไดร์ ทั้งชั้น แล้วก็มอเตอร์ spindle Motor Servo นะครับ พร้อมสาย เอาไปกันแบบใช้งานได้เลยครับ ชุดนี้ครับ ไปทั้งเซตเลย เดี๋ยวราคาแจ้งกันอีกทีครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ฟังก์ชัน test ยี่สิบเอ็ด ไอ MB test Power Supply รุ่นใหม่ได้ทุกรุ่นนะครับ แล้วก็ Spindle แล้วก็ Servo เบอร์กลาง หกหนึ่งหนึ่งสี่ หกหนึ่งหนึ่งเจ็ด test ได้หมดเลยนะครับ รุ่นที่เป็น optic ครับ ส่วนใหญ่ test ได้หมดเลย ยกเว้นรุ่นล่าสุดโมเดล F นะครับ โอเค ท่านใดสนใจ สอบถามมาครับผม สวัสดีครับ